เพราะอะไรคนในสมัยพุทธกาลถึงบรรลุธรรมกันง่ายมาก แค่ฟังธรรมไม่กี่คำหรือว่าปฏิบัติธรรมแป๊บๆเนี่ยก็บรรลุโสดาบันบรรลุอรหันต์กันแล้ว ก็ประกอบด้วยสองสาเหตุนะคะ คือหนึ่งบุญบารมีในตัวเขาที่ทำมาหลายภพหลายชาติแล้ว มันเต็มเปี่ยมเหมือนแก้วน้ำที่น้ำเต็มแล้ว เติมอีกนิดหน่อยก็พร้อมที่จะล้นแล้ว และสองคนที่สอนในสมัยนั้นคือใครคะ คือพระพุทธเจ้าเองค่ะ ท่านก็มีคุณธรรมคุณวิเศษประกอบด้วยวิชาสามวิชาแปด โดยเฉพาะจุตูปปาตญาณ คือการระลึกชาติหนหลังของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยบำเพ็ญบารมีหรือว่ามีชีวิตมายังไง ก็สามารถสอนกรรมฐานให้ตรงกับจริตของเขาได้ เช่นในสมัยนั้นน่ะวิธีที่ฮอตฮิตก็คือการเข้าไปนั่งสมาธิในป่าใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดความกลัวความเงียบสงัดทำให้บรรลุธรรมได้ง่าย พระรูปไหนไปปฏิบัติธรรมในป่าไม่นานก็บรรลุ แต่ว่ามีบางรูปเนี่ยตั้งหลายเดือนก็ยังไม่บรรลุจนกระทั่งถึงมือของพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ดูแล้วพบว่าพระรูปนี้เคยเป็นช่างทองมาถึงห้าร้อยชาติ มันก็ชินกับของสวยๆงามไม่ได้อินกับพวกซากศพอะไรที่มันน่าเกลียดน่ากลัว ก็เลยให้เปลี่ยนวิธีกรรมฐานเป็นดูดอกบัว ไม่นานพระรูปนั้นก็บรรลุอรหันต์ค่ะ หรือว่าเวลาที่ท่านจะสอนคนเลี้ยงม้าเนี่ยท่านก็เปรียบเทียบอะไรที่เกี่ยวกับม้าให้คนเลี้ยงม้าได้เข้าใจ พระพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่าเป็นอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ก็คือสารถีผู้ฝึกคนอย่างดีหาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้ ก็ที่เล่ามานะคะ เตยก็ไม่ได้มีคุณธรรมคุณวิเศษไปรู้ไปเห็นอะไร เพียงแค่อ่านมาก็เลยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ